Always on my ั w n so I ่ o t t get t น r o u g h it นี้นะครับช่างโต้งครับจะให้ดูนะครับนี่ไอโฟนสิบเอนะครับตัวนี้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับลูกค้าแจ้งว่า,เ,าเสียบชาร์จทิ้งไว้นะครับแล้วก็ไปทําธุระแล้วก็กลับมาก็เปิดไม่ติดเลยนะครับช่างเบื้องต้นช่างสันนิษฐานว่า น่าจะมีปัญหาที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับทำให้เครื่องช็อตเปิดไม่ติดนะครับเพราะว่า apter, อะแดปเตอร์อาจจะไม่ใช่อะแดปเตอร์ที่มาคู่ตัวนะครับตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับเครดิตตัวนี้ต้องยกให้กับฝีมือช่างเด็ดนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการทำงานของช่างเด็ดนะครับ yeah, เ I I yeah, อ่อตัวจเช็คระบบนะครับจากลายวงจรของตัว iPhone 11นะครับพอเรารู้จุดชอ็อตปุ๊บเราก็ใช้ตัวบูมบ็อกนะครับเป็นตัวตัดวงจรนะครับเพื่อเช็คหาจุดนะครับพอเราเจอจุดที่เสียนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับด้วยฝีมือช่างเด็ดนะครับ I want the real stuff, everybody listen up. Cause I'll only say it once. I'ma show you all the path, if you want it bad. I'ma show you every side. yeah. How you can get it back, yeah. Cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah. Fatal like a gun. Shooters gonna shoot, and I'm gonna shoot until i find done. do it on up. my own, so I gotta get through it the only thing i know is to love what i'm doing never give up never slow till i finally prove it never listen to the no's i just wanna keep moving yeah i put out all the art, it's my only medicine yeah everything i do i'm just being genuine yeah i'm sick of being screwed feel my own adrenaline yeah i do just what i do and i hope you let me in let me in yeah <laughs>